เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแบบนี้ก็ได้เหรอครับ จ่อที่จะเลื่อนอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่ หก นะครับที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับโดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับก็ได้มีการประชุมใหญ่ของบอร์ดกกทนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานในของบอร์ดกกทครั้งนี้นะครับก็ได้มีมตินะครับขอเลื่อนจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์แล้วก็มาเชียลอาร์ตเกมที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้ออกไปก่อนนะครับโดยที่ประชุมมองว่าขณะนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่นะครับซึ่งยังไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมงานจัดการแข่งขันที่เหลือเวลาอีกเพียง ห้า เดือนเท่านั้นนะครับรวมถึงเรื่องของการอนุมัติงบประมาณนะครับที่การแข่งขันเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับซึ่งรัฐบาลรักษาการชุดนี้ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับในการอนุมัติงบประมาณที่มากเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทได้นะครับแต่ก็มีบางกระแสออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าถ้าใช้งบประมาณจากรัฐบาลรักษาการชุดนี้ไม่ได้นะครับก็ให้ขออนุมัติงบประมาณจากกกตหรือคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งนะครับที่ล่าสุดก็เพิ่งอนุมัติมาตรการต่ออายุลดค่าไฟฟ้านะครับซึ่งได้อนุมัติจากกกตไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้บอร์ดของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับก็มีมติที่จะขอเลื่อนจัดการแข่งขันครั้งนี้ออกไปก่อนนะครับและก็ได้มีการประสานไปยังคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเพื่อประสานงานไปยังสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ โอ ซี เอ นะครับที่จะขออนุมัติในการเลื่อนจัดการแข่งขันครั้งนี้ต่อออกไปก่อนนะครับโดยประเทศไทยเนี่ยได้เสนอให้ซาอุดิอาระเบียนะครับเจ้าภาพครั้งต่อไปที่จะจัดในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจัดการแข่งขันไปก่อนนะครับแล้วถ้าหากไม่มีชาติไหนเสนอตัวเป็นเจ้าภาพประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ต่อไปนะครับนั่นเท่ากับว่าประเทศไทยครับได้เลื่อนจัดการแข่งขันเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมออกไปแล้วสองครั้งนะครับแน่นอนว่าผลกระทบตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับทั้งเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับในการเป็นเจ้าภาพในกีฬาอื่นๆอีกมากมายรวมถึงปัญหาในการเตรียมนักกีฬานะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้ชาติต่างๆเนี่ยเขาเตรียมนักกีฬามาอย่างยาวนานต่อเนื่องนะครับหนึ่งในชนิดกีฬาที่ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับก็คือนักกีฬาโบว์ลิ่งนะครับที่ต้องบอกว่าการแข่งขันปีนี้ไม่มีการแข่งขันโบว์ลิ่งในมหกรรมกีฬาเลยนะครับตั้งแต่ซีเกมที่กัมพูชาเอเชียนเกมที่หางโจวในเดือนกันยายนนี้รวมถึงเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้แข่งขันอีกนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนักกีฬาโบว์ลิ่งดาวรุ่งทีมชาติไทยกันนะครับที่ออกมายอมรับว่าการจ่อยกเลิกกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่ออนาคตในวงการโบว์ลิ่งของตัวเองก็เป็นได้ครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับ
มีผลครับกับการพัฒนาเพราะว่าการซ้อมเพื่อแข่งกับซ้อมเพื่อ maintain มันจะไม่เหมือนกันครับ แล้วก็จุดเขาเรียกว่าไงเป้าหมายของนักกีฬาครับ ถ้าเกิดมีการแข่งขันมากขึ้น นักกีฬาเขาจะมีแรงบันดาลใจมีความตั้งใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ ไม่มีแรงบันดาลใจในการทำให้เราต้องพัฒนาต่อไปอะไรประมาณอย่างนั้นครับ